สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL 2024 กันนะครับผมก็แข่งขันกันไปแล้วก็จบสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบแรกนะครับเราได้ทีมที่ได้ไปโอลิมปิกเกมครบทั้ง 12 ทีมเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เราก็ได้ทีมทั้ง 8 ทีมที่จะมาแข่งขันใน VNL รอบ final ที่กรุงเทพมหานครเรียบร้อยรวมไปถึงประกบคู่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับในช่องเล้าวอลเลย์ของเราเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมนะฮะเข้ามากันแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับเกมในวันนี้นะครับวันที่ 16 มิถุนายนก็มีแข่งขันกัน 6 คู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ประเดิมสนามด้วยเกมคู่แรกเวลา 9:30 นตามเวลาประเทศไทยนะครับเป็นการลงสนามพบกันระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเกาหลีนะครับผมซึ่งอย่างที่เมื่อวานที่เราทำคลิปพูดคุยกันไปนะครับเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยแมตช์นี้ถ้าพวกเธอแพ้ 3-0 เนี่ยโอกาสที่ได้ไปโอลิมปิกก็ปิดหายไปเลยเช่นเดียวกันนะครับแต่กลายเป็นว่าแมตช์นี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์ที่ต้องการชัยชนะเพียงแค่1เซตนะครับมันก็จะการันตีที่ทำให้พวกเธอได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายนะฮะแล้วก็เกมในเซตแรกกับทางด้านของเกาหลีนี่นะเนเธอร์แลนด์ชนะไปได้ 25-21 โอ้โหแล้วพอชนะเซตแรกปุ๊บนี่เฮลั่นกันทั้งสนามนะ <laughs> นักกีฬาฮอลแลนด์นี่วิ่งกรูลงมาโอ้โหกอดกันยกใหญ่ก็คือมันเป็นการการันตีที่ว่าพวกเธอได้ผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายแล้วหลังจากที่เก็บชัยชนะต่อเกาหลีในเซตแรกได้นะครับซึ่งเกมในช่วงปลายๆเซตมันก็ดูอึดอัดนิดหน่อยนะเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เองก็คงจะกดดันเหมือนกันแหละในการที่จะต้องพยายามเก็บชัยชนะในเซต1ให้ได้นะครับผมซึ่งสุดท้ายพวกเธอก็ทำได้จริงๆนะชนะไป 25-21 แล้วก็ซึ่งก็พอชนะปุ๊บนี่โอ้โหก็เป็นการปลดปล่อยความรู้สึกปลดปล่อยอารมณ์กันแบบเต็มเหนียวจริงๆนะฮะผู้เล่นสำรองตัวทีมงานผู้สอนโอ้โหวิ่งเข้ามากอดกันยกใหญ่เลยคืออาจจะงงว่าทำไมฮอลแลนด์เขาดีใจอะไรขนาดนั้นชนะแค่เซตแรก แต่ <laughs> จริงๆก็คือการชนะเซตแรกมันเป็นการการันตีว่าพวกเธอได้ผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกเกม 2024 ปีนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 100% เลยนะต่อให้แพ้ในอีก3เซตที่เหลือพวกเธอก็ยังเข้ารอบอยู่ดีนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับในเกมนัดนี้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ในอีก2เซตถัดมานะครับ 25-11 แล้วก็ 25-17 คะแนนนะครับฮอลแลนด์ชนะไป 3-0 เลยนะครับผม 25-21 25-11 แล้วก็ 25-17 คะแนนนะครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับเป็นผู้เล่นของเกาหลีนะฮะนั่นก็คือจองจียุนโอ้โหตอนหลังนี่ทำแต้มสูงสุดบ่อยนะจองจียุนนะครับทำไปได้10แต้มส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยพอชนะเซตแรกปุ๊บก็สลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนลงมาเล่นแทนเลยนะฮะก็ถือว่าไม่มีปัญหานะคนที่ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมเนี่ยจูเลียสโลเฮาส์นะครับทำไป9แต้มแล้วก็อีกคนก็คือแอนเน่บาวส์นะครับทำไปได้9คะแนนเช่นเดียวกันนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไปคือใช้ให้คุ้มไปเลยนะครับหลังจากที่ชนะในแมตช์แรกมาก็กลายเป็นทีมสุดท้ายนะฮะของโอลิมปิกเกมที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเกมการแข่งขันระหว่างอิตาลีกับเซอร์เบียนะฮะอิตาลีเองก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแหละซึ่งพวกเธอเองเอาจริงก็ยังมีลุ้นในการจบอันดับที่2รอบแรกเลยนะถ้าเกิดชนะได้ในเกมนัดนี้นะซึ่งแมตช์นี้นะครับทางด้านของอิตาลีก็สลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะให้ผู้เล่นสำรองได้ลงสนามมาบ้างนะครับผมแล้วก็เจอกับเซอร์เบียที่ไม่เอาอะไรแล้วนะตอนนี้ก็ถือว่าสู้กันสนุกนะสำรองของอิตาลีเจอกับผู้เล่นหน้าใหม่ของทางเซอร์เบียนะก็เล่นกัน4เซตสุดท้ายเป็นอิตาลีที่ชนะไปได้ 3-1 นะครับ 25 20 20 25 25 23 แล้วก็ 25-22 คะแนนนะครับก็ทำให้อิตาลีเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 10 นะครับแพ้ไป 2 เกมนะครับก็มีอยู่ 31 คะแนนนะครับหลังจบเกมนี้ก็คือขึ้นไปรั้งอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนไปก่อนนะครับผมส่วนข้างของเซอร์เบียนะครับชนะ 3 แพ้ 9 มีอยู่ 9 คะแนนก็จบเกมในอันดับที่ 11 ของปีนี้นะ <laughs> เซอร์เบียปีนี้นี่โอ้โหร่วงไปเยอะเลยนะฮะแล้วก็ยิ่งมาในสัปดาห์ที่ 3 นี้ไม่เอาอะไรเลยนะเขาแพ้ไปหมดเลยนะส่วนเกมในคู่สุดท้ายนะครับผมระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นเจ้าบ้านเจอกับสหรัฐอเมริกานะซึ่งญี่ปุ่นเองนัดล่าสุดก็ชนะเซอร์เบียมา 3-0 นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละเจอเซอร์เบียช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะลดแลกแจกแถมขณะที่อเมริกาเองก็ต้องการจะชนะนะเพื่อที่จะมาเล่นในรอบ final ที่กรุงเทพนะครับผมซึ่งญี่ปุ่นเองก็ถือว่าจัดตัวหลักลงสนามเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าให้เล่นได้แค่เซตเดียวเนาะ <laughs> ซึ่งแมตช์นี้นะครับเป็นอเมริกาที่ชนะญี่ปุ่นไป 3 เซตรวดเลยนะครับ 25-15 25-18 แล้วก็ 26-24 นะจริงๆเซต3เนี่ยโอ้ญี่ปุ่นก็มาดีแล้วนะครับเกือบจะชนะได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นอเมริกาที่ก็ยังเล่นได้แน่นอนกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 26-24 เฉือนๆนะครับในช่วงเซตที่ 3 ก็เป็นชัยชนะของทางอเมริกานะครับผมในเกมนัดนี้ซึ่งก็เลยทำให้พวกเธอเนี่ยลงสนามแข่งขันไปทั้งหมด 12 เกมนะครับอเมริกาชนะ 7 แพ้ 5 มีอยู่ 22 คะแนนนะครับแล้วก็แซงเนเธอร์แลนด์ขึ้นมาจบอันดับที่ 7 นะครับผ่านเข้าสู่รอบ final ของการแข่งขัน VNL ปีนี้ได้สำเร็จนะครับก็เป็นทีมสุดท้ายนะหลังจากที่ก่อนนี้เราได้ 7 ทีมมาแล้วนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะก็เหลือเป็นแค่ทีมเดียวนี่แหละลุ้นกันระหว่างฮอลแลนด์อเมริกาแล้วก็ทางแคนาดานะสุดท้ายก็เป็นทางด้านของอเมริกานะที่ผ่านเข้าสู่รอบ final มาได้นี่คือ 3 คู่ของการแข่งขันในสนามที่ฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วน 3 คู่ในสนามที่ฮ่องกงนะครับผมไปดูกันที่คู่แรกนะครับเยอรมนีลงสนามเจอกับทีมชาติไทยนะครับก็คู่นี้ถือว่าน่าเสียดายมากคือเราก็ทำคลิปพูดถึงเกมของทีมชาติไทยไปแล้วแหละนะฮะคือมันก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนิดนึงนะครับน่าผิดหวังนิดนึงตรงที่เราไม่สามารถที่จะได้เซตจากเยอรมันแล้วเราก็แพ้เยอรมันไป 3 เซตรวดเลยนะครับผมที่คะแนน 17 25 21 25 แล้วก็ 25-20 แล้วก็ทำให้เยอรมันเนี่ยแซงขึ้นมาจบในอันดับที่ 12 นะครับส่วนทีมไทยนี่ก็หล่นไปจบในอันดับที่ 13 แทนนะครับผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ยชนะ 3 แพ้ 9 เท่ากันนะครับแต่เยอรมันมี 9 แต้มส่วนไทยมีอยู่ 7 แต้มด้วยกันก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ มันก็น่าเสียดายจริงๆในแมตช์นี้นะครับที่เรามีโอกาสโดยเฉพาะในเซตที่2นะเรานำมาโอ้โห 5-6 แต้มแต่ก็ไม่สามารถปิดเกมได้นะก็แพ้ไปในท้ายที่สุดนะครับผมซึ่งหลังเกมการแข่งขันนะครับทางโค้ชยะนาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนานะครับบอกว่ายอมรับนะครับว่าเรารับลูกเสิร์ฟไม่ค่อยดีแล้วก็ฝั่งของเยอรมันเนี่ยก็เสิร์ฟได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับพวกเขากล้าเสี่ยงเสิร์ฟใส่ไม่ว่าจะเสิร์ฟออกหรือเสิร์ฟลงเพราะรู้ว่าพวกเราเนี่ยเล่นลูกผสมได้ดีเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้เรื่องของบอลเสิร์ฟนี่แหละเข้ามาโจมตีทีมไทยนะฮะซึ่งก็ถือว่าออกมาได้ดีและแต่ละลูกเนี่ยโค้ชยะก็บอกว่ามันรับได้ยากนะครับจริงๆก็พยายามฝึกซ้อมเหมือนกันนะฮะเรื่องของการรับเสิร์ฟแต่ว่าก็ยังดีไม่พอโค้ชยะบอกว่ากลับไปที่ไทยก็คงต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬานะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ต้องให้ทีมแพทย์ช่วยดูแลนะฮะแล้วก็ฝากแฟนๆนะฮะโค้ชยะก็บอกอยากให้แฟนๆมาช่วยเชียร์กันในรอบ final ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับก็น่าเสียดายแหละมันก็ยัง เดี๋ยวว่ายัง move on ยากอยู่ในนัดสุดท้ายนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเชียร์กันต่อในสัปดาห์หน้ารอบ final แล้วกันนะครับผม เกมคู่ต่อมานะครับเป็นการลงสนามพบกันระหว่างตุรกีกับบราซิลนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้ก็มีผลต่อทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับเพราะถ้าในนัดนี้บราซิลสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับพวกเธอจะคว้าแชมป์ของรอบแรกนะแล้วก็จะมาเจอกับทีมชาติไทยในรอบก่อนรองชนะเลิศด้วยนะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับนัดนี้จริงๆตุรกีก็จัดหนักจัดเต็มแล้วแหละแต่ก็ต้องยอมรับว่าบราซิลแข็งแกร่งมากนะครับในปีนี้นะครับสุดท้ายบราซิลชนะไป3เซตรวดเลยนะครับ 25-14 25-14 แล้วก็ 25-19 คะแนนนะครับเป็นชัยชนะที่โอ้โหมาดีจริงๆนะสำหรับทางบราซิลในปีนี้นะโดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในนัดนี้กลายเป็นโรซามาเรียนะครับทำไปได้14แต้มด้วยกันนะฮะแล้วก็รองลงมาเป็นบริซาวากัสของทางตุรกีนะฮะทำไปได้13แต้มด้วยกันแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับหลังจบเกมเนี่ยบราซิลชนะ12เกมรวดเลยนะในปีนี้คือไม่แพ้ใครเลยโหดมากนะครับ12นัดชนะหมดมีอยู่34คะแนนคว้าแชมป์ของรอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มไปครองนะครับแล้วก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศไปเจอกับเจ้าภาพไทยต่อไปนะครับในรอบ final นะขณะที่ทางฝั่งของตุรกีนะครับชนะ8แพ้4มี25คะแนนนะครับผมจบอันดับที่6ของตารางนะซึ่งตุรกีมาแพ้ช่วงหลังนี่แหละแพ้จีนนัดล่าสุดแล้วก็มาแพ้บราซิลในนัดนี้นะครับก็ได้อันดับที่6ของตารางไปก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าตุรกีปีที่แล้วได้เป็นแชมป์เก่านะดูว่าปีนี้พวกเธอจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะครับขณะที่เกมในคู่สุดท้ายนะครับผมที่ฮ่องกงนะครับจีนเจ้าภาพลงสนามเจอกับโปแลนด์นะครับโปแลนด์ถ้าชนะในนัดนี้พวกเธอจะจบในอันดับที่2ของตารางคะแนนนะครับแต่ขณะที่จีนเนี่ยพวกเธอก็ยังคงต้องการชัยชนะเพื่อที่จะลุ้นจบในอันดับที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันโอ้แล้วกลายเป็นว่าแมตช์นี้นะครับโปแลนด์นี่เล่นไปหัวเสียไปนะครับลุงลาบารินี่เองก็ไม่รู้ตั้งใจเคลี้ยงแฟ้มหรือทำแฟ้มหล่นด้วย <laughs> มีช่วงที่แกทำแฟ้มหล่นด้วยนะฮะก็กลายเป็นจีนที่ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับในแมตช์นี้จีนถือว่าเล่นได้โหดมากสุดท้ายเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้3เซตรวดเลยนะครับที่คะแนน 25-23 25-15 แล้วก็ 25-19 มีสูสีในเซตแรกนะแต่ว่าหลังจากนั้นจีนเก็บหมดเลยกลายเป็นวันที่ดีของทีมชาติจีนอย่างมากเลยครับทำอะไรก็ดีไปหมดเลยในแมตช์นี้ก็เป็นทางด้านของจีนที่ชนะไป3เซตรวดเลยนะครับก็ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้เป็นหยวนซินเย่ของจีนทำไปได้16แต้มนะครับรองลงมาเป็นหลี่หญิงหญิงทำไปได้14คะแนนด้วยกันนะครับโปแลนด์จากที่เล่นกับทีมชาติไทยมาโหดมากนะฮะแต่กลายเป็นว่าแมตช์นี้เล่นไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่เลยนะแม้แต่ผู้เล่นตัวเก่งอย่างมักเดลาสตีเซียกหรืออย่างมาวินาสมาเซกสกอร์ก็ออกได้ค่อนข้างน้อยเหมือนกันในแมตช์นี้ซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับจีนชนะ9แพ้3กลายเป็นว่าพวกเธอแซงขึ้นมาจบในอันดับที่4นะครับมีอยู่26คะแนนนะครับขณะที่โปแลนด์ชนะ10แพ้2มีอยู่30คะแนนจบอันดับที่3ของตารางนะโอจากที่ลุ้นแชมป์นะโปแลนด์ก็หล่นมาจบถึงอันดับที่3เลยทีเดียวนะครับกลายเป็นอิตาลีที่ได้รองแชมป์ไปแทนนะแล้วนี่ก็คือสรุปอันดับตารางคะแนนนะครับบราซิลจบแชมป์นะครับอิตาลีอันดับ2โปแลนด์อันดับ3จีนอันดับ4ญี่ปุ่นอันดับ5ตุรกีอันดับ6สหรัฐอเมริกาอันดับ7นะครับก็จะเป็น7ทีมที่จะผ่านเข้าไปเล่นใน VNL รอบ final ที่กรุงเทพมหานครร่วมกับทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพนะครับผมส่วนฮอลแลนด์จบที่8นะครับแต่พวกเธอสุขสมหวังในการได้ไปโอลิมปิกเกมนะครับแคนาดาจบที่9 อุซเบกิสถานที่ 10 เซอร์เบีย 11 นะครับ เยอรมัน 12 ไทย 13 ฝรั่งเศส 14 เกาหลี 15 แล้วก็บัลแกเรีย 16 นะครับ ซึ่งทั้ง 16 ทีมนี้ก็ยังจะได้สิทธิ์ไปเล่นต่อในวอลเลย์บอล VNL ปีหน้านะครับ ปีนี้ยังไม่มีตกชั้นนะได้ลุ้นกันต่อในปีหน้านะครับ สำหรับการประกบคู่แข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ โอ้โห แข่งขันในวันที่ 20 มิถุนายนนี้เลยนะครับ ผมโปรแกรมการแข่งขันเอาตามนี้ไปก่อนนะ เอาตามหลังบ้านของ FIVB ไปก่อน แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนะครับ โปรแกรมการแข่งขันนะครับในวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ 17 นาฬิกาคู่แรกจีนจะเจอกับญี่ปุ่น โอ้โห หลังจากที่ตอนก่อนหน้านี้เราเก็งกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเจอกับตุรกีนะฮะในรอบ 8 ทีม แต่การว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นจีนที่มาเจอกับญี่ปุ่นแทน เพราะว่าจีนเนี่ยดันไปเอาชนะทั้งตุรกีแล้วก็ทั้งชนะทั้งโปแลนด์มาได้ด้วยนะครับทำให้จีนขึ้นมาจบอันดับ 4 นะก็มาเจอกับญี่ปุ่นที่จบอันดับที่ 5 ส่วนไทยของเราจะเล่นเป็นคู่ที่ 2 ของวันที่ 20 นะครับจะเจอกับบราซิลเวลา 2 ทุ่มครึ่งอันนี้ก็เป็นงานหนักของทีมชาติไทยแน่นอนนะครับผมส่วนวันที่ 21 นะครับก็มีแข่งขันกัน 2 คู่คู่แรกอิตาลีเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับอิตาลีที่พุ่งมาจบอันดับที่ 2 ก็เลยมาเจอกับอเมริกาที่จบอันดับที่ 7 นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับผม 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 21 โปแลนด์ทีมอันดับที่ 3 นะครับจะเจอกับตุรกีทีมอันดับที่ 6 โอ้โห เป็นการประกบคู่ที่ต้องบอกว่าซาดิสอย่างมากเลยนะฮะแต่ละคู่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งศึกเอเชียนดาร์บี้นะครับจีนญี่ปุ่นแล้วก็ศึกยูโรเปียนดาร์บี้โปแลนด์ตุรกีนี่แหละครับมันแน่นอนนะครับ VNL รอบ final ใครมีตั๋วอยู่แล้วกำตั๋วให้มั่นนะครับไปดูกันได้ที่สนามแข่งขันอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับผม ส่วนใครไม่มีก็เปิดทีวีดูช่อง 7 สีนะฮะแล้วก็ Volleyball World TV ที่บ้านกันได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL 2024 นะครับในสัปดาห์สุดท้ายของรอบแรกนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกคลิปทีมที่ได้ไปโอลิมปิกเกมเป็นอีกหนึ่งคลิปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงแต่ละทีมที่ได้ไปโอลิมปิกเกมกันแล้วเนาะว่ามีทีมไหนกันบ้างก็เดี๋ยวมาสรุปให้ได้ฟังอีกทีนึงขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนาะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ